โอเคครับ สวัสดีครับ ชาวนักช้อปออนไลน์ทุกท่านนะครับผมในส่วนของ วิดีโอนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับสำหรับตัวช่วยคลายความร้อนนะครับในทุกฤดูเลยนะเพราะว่าเนื่องจากตัวที่ผมหยิบยกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวพัดลมไอเย็นนะครับของ Meier นะครับคือหลายคนก็น่าจะรู้จัก Meier เนาะมันเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะ เป็นที่นิยมนะหลายคนก็จะเคยใช้กันอยู่บ้างนะครับโดยในส่วนของตัว Meier ที่ผมหยิบยกมาเนี้ยมันจะเป็นความจุที่35ลิตรคือคุณสามารถใช้ทั้งในส่วนของห้องส่วนตัวห้องครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกท่านจะเอาไปใช้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับเขามีความจุอยู่ที่35ลิตรนะครับ สามารถนะครับ บรรจุน้ำได้ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้35ลิตรเนี่ยมันดูเหมือนน้อยเนาะแต่ที่จริงอ่ะคือตัว Meier เนี่ยเขาเด่นเรื่องการใช้งานอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใครเคยใช้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค โดยตัวนี้นะครับมันจะเป็นรุ่นนะครับ ME 704การปรับระดับเนี่ยสามารถปรับแรงลมได้ถึง3ระดับ โดยจะเป็นปุ่มกดหมุนเอาตรงกลางนะครับหมุนตรงกลางแผงรังผึ้งมีให้ทั้ง3ด้านเลยครับขนาดความสูงเนี่ยนะครับจะอยู่ที่93เซนติเมตรนะครับด้านบนนะครับ หรือด้านฝาเปิดเทน้ำลงไปเนี่ยจะกว้างอยู่ที่47เซนติเมตรด้านล่างระหว่างล้อ ซ้ายถึงล้อขวากว้างอยู่ที่28เซนติเมตรและความลึกหรือความหนาของตัวเครื่องตั้งแต่ล้อหน้าจนถึงล้อหลังเนี่ยอยู่ที่30เซนติเมตรราคานะครับประมาณเริ่มสตาร์ทอัพเนี่ยที่ 2,500 บาทขึ้นไปนะครับถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพงในระดับราคานี้นะครับ โดยในส่วนของสินค้าเนี่ยจะมีการรับประกันสินค้า2ปีนะครับใช้ระยะเวลาในการจัดส่งเนี่ยเพียงแค่ 2-3 วันเท่านั้นนะครับ โดยของตัวนี้นะครับเขาเนี่ยนะครับ ก็จะผลิตกำลังไฟฟ้าให้อยู่ที่100วัตต์นะครับตามที่เขาบอกแรงดันไฟฟ้านี่อยู่ที่220โวลต์นะครับน้ำหนักตัวเครื่องนะครับก็จะอยู่ที่ 9.5 กิโลกรัม โดยน้ำหนักรวมน้ำอะไรต่ออะไรเนี่ยก็11กิโลกรัมโดยประมาณนะครับ ตัวนี้นะครับคุณสามารถที่จะเปิดได้ทั้งเป็นทั้งพัดลมนะครับทั่วไปหรือคุณต้องการเปิดความเย็นเพิ่มก็คือเปิดระบบน้ำให้มันหมุนเวียนให้นะครับ ซึ่งมอเตอร์เนี่ยก็จะทำ จากทองแดงบริสุทธิ์ ใช้งานได้อย่างยาวนานต่อเนื่องนะครับ เสียงเนี่ยไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับเสียงไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับก็สามารถเปิดใช้ในห้องส่วนตัวได้คุณจะเปิดให้เด็กเล็กก็ได้ไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าเอาไว้ให้ใต้คลิปละกันนะครับคุณสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางร้านค้าได้โดยตรงหรือคุณจะทักมาที่เพจนักช้อปออนไลน์ก็ได้ครับเดี๋ยวทางเราจะทำการจัดสั่งสินค้าและจัดส่งสินค้าให้ถึงมือกับท่านได้ทันทีนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Meier เนาะ คือเดี๋ยวนี้คนไทยเรานิยมใช้ของ Meier เพราะว่ามันมีการรับประกันที่ดีแล้วก็ให้บริการที่ดีนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวในคลิปหน้าถ้าเกิดมีสินค้าอะไรที่กำลังลดราคาหรือกำลังเป็นที่น่าสนใจของตลาดออนไลน์เนี่ยผมก็จะรีบนำมาเสนอให้กับชาวนักช็อปออนไลน์ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันไปพร้อมๆกันนะครับ